ตัวเนี้ย คืออรูปราคะ เป็นราคะชั้นละเอียดนะพระอนาคายังละไม่ได้เลยตัวเนี้ย เพราะงั้นพระอนาคานี่ไปเป็นผีใหญ่ นะ ยังละความยึดจิตไม่ได้ นี่หลวงปู่ดูลท่านก็สอนสอนล่วงหน้ามานะตอนนั้นหลวงพ่อไม่รู้เรื่องหรอกท่านสั่ง ให้จำไว้ก็จำเอาไว้นะ ก็จำไว้นะ อันแรก อย่าส่งจิตออกนอก ถ้าส่งจิตออกนอกนะเป็นเหตุมีผลเป็นทุกข์ ท่านให้รู้ทันจิตตัวเองมีญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปถ้ามีญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปนะก็คือ อะไรอ่ะ จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยคือมีญาณเห็นจิตนะ ก็มีผลเป็นนิโรธ คือเข้าถึงจุดที่ดับทุกข์ได้ อยู่ในกรอบของอริยสัจนั่นเอง เพราะฉะนั้น อย่าส่งจิตออกนอกถ้าออกนอกก็คือเป็นสมุทัยผลเป็นทุกข์จงทำญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปเนี่ย นะ ก็ทำตัวมรรค แล้วผลก็จะเป็นนิโรธ